สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ พ่อตาไม่พอใจครับ เอฟ ซี ครับ อ่ะ ต้อง มาเล่านิทาน เอฟ ซี ฟังครับ พ่อตาผมไม่พอใจครับ พ่อตาที่จังหวัดจันทบุรีไม่พอใจผม เอฟ ซี ครับ เนื่องจากวันนี้นะครับนะ ท่านเปานะครับ มีคำสั่งนะครับ โทษน้อย ก็เลยจะไปยื่นอุทธรณ์มาครับพี่ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับนะ วันนี้ครับหลังจากที่ศาลนะครับมีคำสั่งนะครับ จาก ท่านเปาครับนะ ศาลไคฟงมีคำสั่งนะครับนะ ยกนะครับโทษในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ ปรับ สองแสน บาทนะครับ จำคุก สอง ปี เรื่องนี้ครับนะ ก็ศาลก็ยกผลประโยชน์ให้แก่จำเลยที่ครับนะ ยกผลประโยชน์ให้แก่จำเลยนะครับ คดีนี้ไม่ไม่พูดถึงครับ ไม่ยอมพูดถึงนะครับ แล้วคุณไปแค่ชนะแค่คดีหมิ่นผมเนี่ยนะครับ แล้วคุณแพ้ในคดีหมิ่นประมาทในการโฆษณาพรบคอม ทำไมคุณไม่พูดล่ะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับนะ พ่อตาผมไม่ยอมพูด พ่อตา พ่อตาโกรธอะไรเนี่ย พ่อตาต้องน้อมรับคำตัดสินสิ ของท่านเปาสิ ท่านเปามีคำตัดสินมาแล้ว ทำไมท่านพ่อตาไม่พอใจเหรอ ที่ไอ้ลูกเขยในทานอย่างเงี้ยถูกค่าปรับแค่หมื่นเดียว นะ และชดใช้แค่หมื่นเดียว พ่อตาไม่พอใจใช่ไหม ผมถามพ่อตาหน่อย ฮะ เออ โอ้ พ่อตาเล่น แล้วทำไมคดีที่แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณาพรบคอมหนึ่ง โทษ โทษอัตรามีค่าปรับสองแสน ติดคุกสองปี อะไรอย่างเงี้ย ทำไมพ่อตาไม่พูดเรื่องนี้ล่ะ พ่อตาแบบเย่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 ชนะชนะชนะแล้วเหรอพ่อตา ฮะ พ่อตาชนะแล้วเหรอ พ่อตาคดีใหญ่ พ่อตาแพ้ผม พ่อตาไม่พูดบ้างเลย พ่อตานิสัยแย่มากนะ เออ ไม่น่ารักเลยพ่อตาทำแบบเนี้ย นะครับนะ และอีดำแตะเข้ามาคอมเมนต์ โอ้โห นะครับนะ เย่เย่เย่ดีใจด้วยนะคะว่า ผัวใหม่ค่ะ <laughs> พ่อตาไม่พอใจจะไปยื่นอุทธรณ์ลูกเขยได้ยังไง พ่อตาใจร้ายมากเลย พ่อตาใจร้าย ทำไมหมื่นเดียวไม่พอเหรอพ่อตา พ่อตาเท่าไหร่ พ่อตาเท่าไหร่ เดี๋ยวให้กู้ นะ อ่ะ ให้กู้ดอกเบี้ยตามกฎหมาย ร้อยละบาท มาพ่อตา เดี๋ยวให้กู้ พ่อตาไม่พอตังค์ ไม่ ไม่พอใจเหรอ พ่อตาคุ้มไหม พ่อตาจ้างทนายสามหมื่นห้า พ่อตาได้แค่หมื่นเดียว พ่อตาขาดทุนไปสองหมื่นห้า และคดีใหญ่เนี่ย คดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอมมันยกไปเนี่ย พ่อตาทำไมพ่อตาไม่พูดถึงข้อนี้ พ่อตา ลูกเขยไม่ได้ใส่กุญแจลงไปข้างล่างนะ พ่อตาอย่าบิดสิพ่อตา ฮะจำเลยถูกใส่กุญแจมือลงไปรอประกันตัวในสุสานรอประกันตัวเลยพ่อตา พ่อตาครับ ลูกลูกเขยไม่ถูกใส่กุญแจมือนะพ่อตาลูกเขยนะครับมีคำสั่งศาลก็เสียค่าปรับเลยพ่อตา อะไรของพ่อตาเนี่ย ไม่งั้นตอนเที่ยงเนี่ยถ้าลูกถ้าลูกเขยถูกใส่กุญแจมือไปอยู่ข้างล่างพ่อตาตอนเที่ยงอ่ะลูกเขยจะออกมานั่งกินกาแฟออกมานั่งกินข้าวได้ยังไงพ่อตามันต้องติดเที่ยงเพราะตอนออกมาจากออกมาจากห้องห้องห้องไตเนี่ยเออก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเลยพ่อตา พ่อตาคิดพิจารณาดิถ้าถ้าลูกเขยถูกใส่กุญแจลงไปข้างล่างทุนสารนะลูกเขยต้องออกมาประมาณสองโมงสามโมงพ่อตา มันเป็นคดีแค่หมิ่นประมาทพ่อตา เข้าใจไหม โทษแค่มาตราสามเก้าสามพ่อตามามาตรามันสามเก้าสามอ่ะพ่อตาจะเอาไปเอาเป็นสามสองแปดได้ไง นะครับเสียค่าสินไหมเพิ่มจากหนึ่งหมื่น เป็นไปตามสมควรพ่อตามีรายได้อะไรพ่อตาเป็นคนล้มละลายพ่อตายืนยันหลักฐานพ่อตาก็ไม่เอามาวันนั้นน่ะวันนั้นที่วันที่สืบพยานน่ะท่านเปาถามว่าคุณมีหลักฐานที่เอามาไหมครับ บัญชงบัญชีบัญชีพ่อตาก็ไม่มีเพราะพ่อตาใช้บัญชีมา พ่อตาใช้บัญชีมาพ่อตาจะสืบได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมพ่อตา โอ้ยเหนื่อยใจกับพ่อตาจริงๆเลย พ่อตาเนี่ยบิดตลอดเลย เออพ่อตาถามหน่อยเห็นสมควรอะไร เออท่านเปามีคำสั่งให้เสียค่าทนายสามพัน นิทานนิทานท่านเปามีคำสั่งให้เสียค่าทนายสามพัน เสียให้แก่พ่อตาหมื่นเดียวคดีหมิ่นแต่คดีพรบคอมพิวเตอร์นะมีประมาทในการโฆษณา ท่านเปาท่านยกให้ โอ้โหถ้าตัวพ่อตาใจร้ายเขาลูกเขยมากเลยเล่นเล่นเล่นคดีใหญ่เลยอ่ะ เออกะให้พ่อกะให้ลูกเขยติดคุกสองปีปรับสองแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยพ่อตาเล่นลูกเขยหนักมากแต่แต่โชคดีของลูกเขยเพราะลูกเขยเป็นคนดีลูกเขยทำดีเพื่อสังคมไปช่วยเหลือบริจาคเด็กกำพร้าวัดถ้ำตะโกไปทำบุญทำทานเนี่ยความดีตรงนี้แหละมันคุ้มครองลูกเขยพ่อตาไม่เห็นเหรอลูกเขยไม่มีลูกเขยไม่เคยกระทืบเมียไม่เคยกระทืบลูกลูกเขยไม่เคยยักยอกเงินลูกเขยไม่เคยปลอมแปลงเอกสารลูกเขยไม่เคยฉ้อโกงลูกเขยไม่เคยลักทรัพย์ใคร พ่อตาลูกเขยมีประวัติอย่างนั้นพ่อตาจะไม่ใจร้ายกับลูกเขยขนาดนี้ล่ะคุ้มไม่จะไปยื่นพ่อตาจะไปยื่นอุทธรณ์พ่อตาต้องเสียค่าทนายสามหมื่นฝ่า จริงไหมจริงไหม จริงไหม เออเท่ากับพ่อตาต้องเสียค่าทนายสองหมื่นนะค่ายื่นอุทธรณ์เนี่ยยื่นอุทธรณ์ตียังต่ำเลยทนายเรียกอุทธรณ์เนี่ยก็ต้องเรียกสองหมื่นนะหมื่นฝ่าถึงสองหมื่นนะพ่อตาก็ต้องเสียเงินอีก มันจะคุ้มไหมพ่อตาพ่อตาใจร้ายลูกเขยที่สุด ลูกเขยเกลียดพ่อตา ลูกเขยเกลียดพ่อตาที่สุด แล้ววันนี้ลูกเขยไม่ถูกใส่กุญแจมือพ่อตา พ่อตาอย่ามั่วกับลูกเขยที่พ่อตาไม่ได้ไปพ่อตารู้ได้ยังไง โอ้และไอ้คนที่ส่งไปเขาออกไปก่อนหน้าผมอีกก็นะ ผมออกที่หลังไอ้คนที่ส่งไปเขาไม่ได้เห็นหรอกว่าผมใส่ตรงประแจผมตู้พ่อตาอย่ามาโกมันไม่มีรอยเลยนี่พ่อตาดูสิผมไม่ได้ใส่กำไล อี เอ็ม นะพ่อตา เออ เออ แล้วผมก็ไม่ขอโทษอะไร ผมไม่ขอโทษ ผมจะขอโทษอะไรนะอ่าท่านเปามีคำสั่งให้โพสต์ โพสต์ใบคำพิพากษา ไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนนะ ไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนเรื่องการขอโทษ ไปศึกษาข้อกฎหมายก่อน เออ ถ้าคุณไปร้องท่านเปาว่าจำเลยไม่ยอมขอโทษ ท่านเปาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ขอโทษแล้วทำไงอ่ะ เพราะกฎหมายมันไม่มีบังคับที่จะต้องให้ขอโทษ ท่านเปาแค่คือให้โพสต์ ให้โพสต์คำพิพากษา เออ ก็เลยโอ้โหพ่อพ่อตาก็ใจร้ายกับลูกเขยขนาดเนี้ย เครียดใช่ไหมล่ะ ไปลำปูนนะเครียดใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะ เครียดใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องเครียด <coughs> โอ้โห ข่าวดีตลอดเลย พรบคอมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย นะครับ ยกไปเนี่ย อ่าแล้วพ่อพ่อตาบอกพ่อตาดีใจ แล้วพ่อตาจะไปยื่นอุทธรณ์ทำไม พ่อตาทำคอนเทนต์ของเงิน เอฟ ซี ใช่ป่ะ โอเค ลูกเขยรู้ทันใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมพ่อตา เออ พ่อตามีลูกสาวก็ลูกสาวหน้าตาดี แต่พ่อพ่อตานิสัยไม่ดีเลย ไม่พอใจเนี่ยเอาโทรมาเดี๋ยวโอนไปให้ร้อยละบาทอย่าตามกฎหมาย เออ โทษเนี่ย คดีหมิ่นประมาทโทษจำคุกแค่หนึ่งเดือนพ่อตา จริงไหมล่ะ แล้วลูกเขยไม่เคยมีประวัติติดคุก ศาลให้รอลงอาญาหนึ่งปี ปรับหนึ่งหมื่น เสียให้กับพ่อตาหมื่นหนึ่ง เสียให้ทนายสามพันพ่อตา แต่คดีใหญ่มันไม่เข้าพ่อตาไม่เห็นพูดบ้างเลยพ่อตาใจร้าย นิทานนะครับนิทานนะครับ นิทานนะ พ่อตาอย่ามาเอาคลิปนี้ของผมไปให้ท่านเปานะ เออ มันคนละประเด็นกัน ผมเล่านิทานนะพ่อตา พ่อตาอย่าดิ้นสิ เอาไปเถอะนะพ่อตา เออ ฝากไว้ให้คิดในคดีใหญ่พ่อตาไม่พูดนะ พ่อตาดิ้นอะไร นี่พ่อตา พ่อตามีกับเสียกับเสียนะ หนึ่งเสียค่าทนายครั้งแรกสามหมื่นห้าแล้ว อ่ะสามหมื่นห้า ท่านเปามีคำสั่งให้เสียหนึ่งหมื่นอ่ะพ่อตาขาดทุนไปสองหมื่นห้าแล้ว แล้วค่าเดินทางค่าอะไรอีก ตอนนี้พ่อตาติดลบอยู่สองหมื่นห้านะ ติดลบค่าทนายสองหมื่นห้านะ อ่ะ แล้วถ้าพ่อตาไปยื่นอุทธรณ์อีก พ่อตาต้องจ่ายสองหมื่นก็เป็นสี่หมื่นห้า แล้วถ้ายื่นยื่นยื่นอุทธรณ์แพ้ล่ะ ก็ต้องเสียต้องเสียเงินอีกเสียเงินอีกโอ้พ่อตาพ่อตาอย่าใจร้ายพ่อตาลองพิพ่อตาลองพิจารณาให้ดีๆมันคุ้มไหมนะพ่อตาค่ะเอาไปเถอะหนึ่งหมื่นนะไม่ต้องเครียด ขาดทุนไปสองหมื่นห้าก็ยังว่าเออว่าไปพ่อตาพ่อตาก็ใจร้ายพ่อตาก็มาโพสต์แบบนี้ นิสัยไม่ดีนะโอเคให้ไทย เอฟ ซี ครับย้ำนะครับนะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่อัจฉริยายเป็นเพียงแค่คอนเทนต์นะคะ